รถรางไฟฟ้าที่จะขึ้นเขาวังเพชรบุรีนะครับ จะเปิดบริการ 8:30ครับ ถึง 4 โมงเย็นครึ่ง คือเหมือนเวลาราชการนั่นแหละครับ ราคาก็ผู้ใหญ่ 70 บาท เด็กๆ 15 บาทครับ ขึ้นไปชมวิวข้างบนสวยงามครับ แต่ต้องมาให้ ภายในเวลา นะครับ ตามเวลาราชการเลยนะครับ 8:30 เลิก 4:30